เป็นแชมป์โลกที่มีศักดิ์ศรีนะครับ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนอำนาจจะป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ สี่ เป็นไฟท์ที่อันตรายมาก จอห์น ริว คาซิเมโร่นะครับ นักชกชาวฟิลิปปินส์รายนี้นะครับ เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผ่านการชนะอาร์มันโด ซานโตสที่ประเทศเม็กซิโก โดยการชนะน็อกยกที่ สอง ถึงได้สิทธิ์เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเพื่อโอกาสนะครับ ความได้เปรียบของสภาพอากาศ ความได้เปรียบของเจ้าบ้าน ครับ แต่แน่นอนครับในการจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องจัดการแข่งขันให้มีมาตรฐานโลก
สัญญาครับแชมเปี้ยนเส้นนี้ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ และผมก็ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ ส่งกำลังใจให้ผมเยอะ ขอบคุณครับผม อีกไฟต์ครับที่เป็นไฟต์สำคัญนะครับของของผมนะครับในการป้องกันตำแหน่ง เป็นครั้งที่สี่นะครับครับก็เป็นไฟต์บังคับด้วย แล้วก็ต่อกับชาวฟิลิปปินส์นะครับ ผมคิดว่าก็คงไม่ง่ายนะครับ เป็นไฟต์อีกไฟต์หนึ่งที่ วัดความมั่นใจของผมนะครับ ผมสัญญาเหมือนเดิมนะครับ ว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นนี้ก็คงต้องอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็คงยังให้ใครไม่ได้ มีแต่ จะเอาเพิ่มนะครับ ถ้ามีโอกาสที่ดีอย่างที่ท่านสุวัจน์ได้ได้บอกว่าถ้าผ่านไฟต์นี้ไปอาจจะมีการล้มแชมป์นะครับ ผมก็ยัง รอตรงนั้นอยู่นะครับ แล้วผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ผมจะตั้งใจซ้อมแล้วก็พัฒนาฝีมือของตัวเองขึ้นไปนะครับ อย่าง ให้เป็นไอดอลของเมืองไทยนะครับ แล้วผมก็ขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจเยอะๆนะครับ วันที่ผมแข่งครับผม